ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ ก็ ยามเย็นยามแลงวันที่หนึ่งนะครับเนาะก็ได้มา ชมบรรยากาศทุ่งนาครับผมเพื่อนๆนะครับนี่ ครับเพื่อนๆนี่คือ ข้าว บริเวณของเขาด้วยครับเด้อไม่ใช่ของผม ว่าจะมาฉีด ฮอร์โมนข้าวครั้งสุดท้ายครับอโดรน วันนี้ก็มารอโดรนก่อนเลยเข้ามาชมข้าวก่อนครับผม นี่คือบริเวณ ทุ่งนาทุ่งข้าวของเขาครับผมไม่ใช่ของผม ของผมนู่นอยู่กระท่อมนู่นนะครับเนาะเดินเดินไปกระท่อมหนึ่งนู่นนะครับผม ครับอันนี้ของเขา ก็ดูบรรยากาศข้าวก็งามงามเพื่อนๆเนาะดูสิเออ กำลังท้องกำลังกลมกำลังมานะครับผม กำลังท้องกำลังกลมมาอันนี้คือข้าวของเขา ครับมีปูด้วยเพื่อนๆนี่ นี่ครับปู ปูนาเป็นธรรมชาตินะครับเนาะนี่คือปูนาครับผม นาข้าเจ้าก็มีน้ำเอาเจาะแจ๊ะครับผมนี่ ผักกระตูงกระโตวาก็มีครับเป็นผักธรรมชาติเดี๋ยวนี้ไม่กล้ากินหรอกครับผม สารเคสารเคมีเยอะเนาะไม่กล้ากินอะไรผักกระตูงกระโตวา ครับมาถึง นี่ครับ ข้าวเขาก็งามอยู่หรอกครับข้าวเขา ดูข้าวผม ข้าวผมเป็นข้าวเหนียวพันเตี้ยเด้อเพื่อนๆอาจจะดูเล็กๆดูเตี้ยๆนิดนึง ดูเล็กดูเตี้ยนิดนึง มีปลานะครับ นี่เพื่อนๆข้าวที่แดงๆไม่ใช่อะไรครับเพิ่งจะรอด ตอนนั้นเพี้ยกินครับเพื่อนๆแต่ไม่ตายสนิทเออ ยังฟื้นอยู่ครับผมแต่ก่อนเพี้ยกินนะครับ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะกินไม่ใช่ ธรรมดานะเพื่อนกินจนจะตายนั่นแหละนู่น นี่คือข้าวผมครับข้าวพันเตี้ยที่แดงๆนี่คือ ขาดขาดยมๆนะ นี่ครับ โอเคเลยครับผมนี่นี่ บริเวณข้าวนาผมเนาะนี่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันเตี้ยจะไม่สูงครับเพื่อนๆข้าวเหนียวพันเตี้ยจะไม่สูงเท่าไหร่ ดูสิ ถือว่าไม่ตายสนิทเนาะนี่ที่แดงๆเนี่ยที่รอดจากเพี้ยกิน เพี้ยก็กิน อันนี้ครับดิ่งของผมเอง นาผมเอง นี่ครับ มีข้าวอยู่ รู้ทั้งข้าวทั้ง ใบข้าวและใบ <laughs> อะไรไม่รู้เอาน้ำโอเคครับน้ำเต็มเปรี้ยครับ นี่เป็นผลงานของลูกชาย ลูกชายจัดการบริหารเลย ก็โอเคสมบูรณ์นะครับในสำหรับข้าวเหนียว เออ ปลาพ่อนี่ ปลาหรือแมงดา อืม นี่ครับ ข้าวของผมเองครับนี่ เป็นข้าวเหนียว พันเตี้ยนะครับเนาะ ดูยังไม่สูงนะครับไม่สูง โอเคเลยนี่ครับผม เป็นกระท่อมนาเป็นไงเนาะบักฮุงผมว่าโอ้ นี่ครับหลังจากพ้นจากเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็มีมันจะเป็นนอนกอเนาะ ตอนนี้ก็ จางแล้วนะครับเนาะนี่เป็นขาวๆนะเพื่อนๆนี่เป็นนอนกอ หายแล้ว ครับน้ำเต็มเปรี้ยเลย ครับนี่ส่วนบริเวณข้าวเหนียวผมสีบิ้งนะเพื่อนๆครับน้ำอุดมสมบูรณ์เปี้ย นี่ครับ น้ำก็โอเคครับผม โอ้ยหุงคำไว้เกือบจานลงแล้วนะ <laughs> เอางาออกได้วันนั้น อยู่ได้เพื่อลูกนะครับ มะละกออยู่เพื่อลูกว่าสั้นนี่ครับอยู่เพื่อลูก นี่ครับนี่ก็อยู่เพื่อลูกมะละกอ ดกดีอยู่เด้ ครับมาดูฝั่งข้าวเจ้ามั่งครับผมข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเหนียวผมสีบิ้งตามที่ผม นำเสนอไว้นะครับ นี่ครับข้าวเจ้า เป็นหนอนกอแบบนี้นี่เอง นี่ครับข้าวเจ้าผมอู้นทางทิศตะวันตกกำลังจะตกดินครับผม อ่านี่เป็นข้าวเจ้าเด้อ ข้าวเจ้าทั้งหมดก็ หนึ่งสอง หกบิ้งนะครับเนาะไอ้ข้าวปั่นข้าวนาข้าวเจ้านะครับเนาะพี่สองน้องหนึ่งอันนี้เป็นข้าวเจ้า ก็โอเคอยู่ครับพอใจอยู่พอใจผลงานอยู่ครับผม โอเคอยู่ โอ้ เรื่องรั่วเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพื่อนๆรั่ว น้ำรั่วเนี่ย โอเคเลยครับผม ฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นข้าวเหนียว เหนียวพันเตี้ยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่เป็น ข้าวเหนียวข้าวปั้นนาเนาะปั้นข้าวกันเนาะครับเนาะ อ่าฝั่งซ้ายนี่เป็นข้าวเจ้าฝั่งขวานี่เป็นข้าวเหนียวครับ หกบิ้งทั้งหมดเนาะ ปั้นข้าวกัน พี่สองหนึ่งหนึ่ง โอเคเลยครับผม ขอยุติ การลงคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับผมที่รับชม